ครับ วันนี้ผมพาพวก วัวนะครับมาเปลี่ยนแปลงหญ้า ก็โดยการ ทำรั้วไฟฟ้าใหม่นะครับ ย้ายมันมากินแปลงแปลงนี้นะครับแล้วก็ ให้แปลงนู้นแปลงเก่าที่ใช้อยู่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว หน้าแล้งเดี๋ยวจะไม่มีหญ้าก็ได้เป็นการพักแปลงหญ้าไปในตัวนะครับ มันก็จะ มีความสุขนะครับเพราะว่า หญ้าแปลงนู้นมันสั้นมากแล้วครับ ไอ้ต้นหญ้าครับมันสั้นจนแบบมันต้องเล็มครับนี่มันยังได้ สาวหญ้าเข้ามาบ้างครับหาได้ตวัดหญ้าเข้ามา นี่ครับ กินไม่นานครับนี่ ใกล้จะเต็มแล้วครับเพราะหญ้ามันยาว เดี๋ยวมันก็คงจะนอนครับ เพราะว่าหญ้าเยอะมันก็นอนมันอิ่มเคี้ยวเอื้องแล้วก็กินต่อ อยู่อย่างเงี้ยครับ นี่ลูกวัวนี่ผมก็ปล่อยแล้วครับ ก็มันอดนมแล้วพอแล้ว ก็จะเน้นให้อาหารข้นตอนเย็นเยอะๆแทนครับตอนเช้ากับตอนเย็น นี่ครับ หญ้ามันยาวมากครับแต่ว่าตรงนี้มันยังลงไม่ได้ครับนี่นี่รั้วไฟฟ้าครับ แนวรั้ว นี่ไป นี่ครับ ให้มันกินอย่างอิสระเสรีครับมันสบาย น่าจะปล่อยได้หลายวันครับแปลงนี้